การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรากำลังนำพาเราไปสู่สิ่งไหนนะคะ ตั้งใจฟังเลยค่ะทุกคนข้อความนี้ถึงคนทุกราศี โดยเฉพาะใครที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ หรือว่าเปลี่ยนคนรัก หรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนอะไรก็ตามอะครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ บอกเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยจะนำพาเรานะคะไปเจอสู่งานที่ปังขึ้นดีขึ้น และเป็นงานที่เรารักที่จะทำนะคะ มีความสุขที่จะทำและมีความก้าวหน้าสูงมากๆ เพราะมีไพ่ Chariot ขึ้นมา ใครที่คิดจะไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีโอกาสจะได้โยกย้ายได้เดินทางเร็วๆนี้ค่ะ และจะเป็นการเดินทางที่นำไปสู่ความปัง โดยเฉพาะใครที่รอความรักนะคะ มีเกณฑ์ว่าเราหลุดจากคนที่ไม่ใช่ไปเนี่ย เราจะเจอกับรักครั้งใหม่นะคะ ที่เป็นต่างชาติต่างแดน คนที่ดีกว่ามั่นคงกว่า รักแท้รอเราอยู่นะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Lovers ขึ้นมา พิมพ์น้อมรับคำทำนายด้วยจ้ะ และพิมพ์เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ